พระนิพพานนั้นเป็นอปโลกินะ คำว่าอปโลกินะเนี่ยแปลว่าเป้าหมาย สิ่งที่เป็นเป้าหมาย พระนิพพานนั้นเป็นสภาวะ ที่เป็นเป้าหมาย ของการประพฤติปฏิบัติธรรม ฉะนั้นการประพฤติปฏิบัติธรรมตามหลักของพุทธศาสนา ต้องมีพระนิพพานเป็นเป้าหมาย ไม่ใช่มีสวรรค์เป็นเป้าหมาย ไม่ใช่มีสิ่งอื่นเป็นเป้าหมาย เป้าหมายของ พุทธบริษัท ก็คือพระนิพพาน ที่เรียกว่าอปโลกินะ ฉะนั้นการกระทำอะไรทุกอย่าง ต้องเป็นไปเพื่อพระนิพพาน เป้าหมาย พระนิพพานภาวะแห่งความอิสรภาพเสรีภาพ ไม่มีความทุกข์ พระพุทธองค์ใช้คำว่าที่สุดแห่งทุกข์ ก็คือพ้นทุกข์ไม่มีความทุกข์นั่นเอง นะจิตใจ ปราศจากปัญหา อยู่เหนือปัญหา ด้วยประการทั้งปวง ก่อนตายนี่แหละ ไม่ต้องไปหวังหลังตาย เป้าหมายไม่ต้องไปหวังหลังตาย นิพพานไม่ใช่ เป้าหมายหลังตาย ชีวิตก่อนตายอยู่อย่างไร อย่าให้จิตใจเป็นทุกข์ ที่สำคัญก็คืออยู่อย่างไร อย่าให้จิตใจนั้นมีความทุกข์ ก่อนที่จะหมดลมหายใจ ปัจฉิมพุทโธวาท องค์พระศาสดาตรัสไว้สั้นๆ ก่อนที่พระองค์จะดับขันธปรินิพพาน พระองค์เน้นก่อนตาย ไม่ได้เน้นหลังตาย วยธรรมาสังขารา อัปปมาเทนะสัมปาเทถะ สังขารทั้งหลายมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดา ท่านทั้งหลายจงยัง ความไม่ประมาทให้ถึงพร้อมเถิด ผู้ที่ปล่อยให้กิเลสเข้าครอบงำจิตใจนั่นก็คือคนที่ประมาท ผู้ที่ดำเนินชีวิตอยู่ด้วยสติปัญญา ไม่ปล่อยให้กิเลสแทรกแซงหรือว่าเกิดขึ้นมาครอบงำจิตใจ ผู้นั้นชื่อว่าไม่ประมาท ผู้ที่ถึงที่สุด เรียกว่าถึงพร้อมด้วยความไม่ประมาทถึงที่สุด ก็คือสิ้นกิเลสเป็นพระอรหันต์ พระอรหันต์ก็คือไม่มีความทุกข์เลย ทำไมจึงไม่มีความทุกข์เลยสิ้นกิเลส โดยสิ้นเชิง เพราะว่าไม่ประมาทนั่นเอง ฉะนั้นให้มีพระนิพพานเป็นเป้าหมาย ชาวพุทธในต้องมีพระนิพพาน เป็นสิ่งสูงสุดหรือเป็นเป้าหมาย เรียกว่าอปโลกินะ